เป็นยังไงบ้างหนูมีนดีกันหรือยังลูก
ดีอะไรล่ะคะคุณแม่ทะเลาะกันต่อนะสิคะ
ทำไมล่ะจ๊ะ
ก็นางออนมันหาเรื่องมีนเลยทะเลาะกัน มีนโมโหก็แค่ผลักมันเบาๆแต่มันเล่นใหญ่ทำท่าจะล้มนะคะคุณแม่ แทนที่เอกจะเข้าข้างมีนแต่เอกกลับเข้าข้างนางนั่นน่ะสิคะ
จริงเหรอลูก
เอกบอกไม่อยากให้มันเอาเรื่องไปฟ้องคุณย่าแล้วคุณย่าจะยิ่งเกลียดมีนมากกว่าเดิม
โถนี่หนูมีน แม่ฟังจากที่หนูเล่าแค่นี้แม่ยังรู้เลยว่าตาเอกเป็นห่วงหนูแค่ไหน หนูมีนอย่าคิดมากเลยนะลูกนะ
ยิ่งคิดยิ่งเจ็บใจ มีนต้องทนเห็นมันอยู่บ้านเดียวกับคนที่มีนรัก คุณแม่คุณแม่ต้องช่วยมีนให้มันหย่ากับเอกเร็วๆนะคะ
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงเลยจ้ะ แม่จะพยายามอย่างเต็มที่เลย
ได้ค่ะคุณแม่ไว้คุยกันนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ก็นึกว่าจะตามมาง้อ หงุดหงิดจริงเว้ย
หลวงพ่อนี่ท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยนะแต่อย่างว่าแหละนะความดีก็ต้องชนะความชั่วเป็นของธรรมดา
รีบสรุปไปหรือเปล่าคะคุณแม่คนชั่วยังลอยหน้าลอยตาอยู่ในบ้านเราเลยนะคะ
นี่ไม่ต้องพูดจาประชดประชันฉันหรอกอย่า ฉันหมายถึงนางมีน ที่หล่อนน่ะหลอกให้ฉันออกมาจากบ้าน อย่าคิดนะว่าฉันน่ะรู้ไม่ทันหล่อน แล้วเป็นไงอ่ะอ่าหวังว่าจะได้ปรับความเข้าใจกันแต่กลายเป็นทะเลาะกันต่อไม่ใช่หรือ
เสียมารยาทแอบฟังคนคุยโทรศัพท์
ที่นี่มันวัดนะยะไม่ใช่ห้องนอนส่วนตัวของหล่อนใครเขาผ่านไปผ่านมาก็ต้องได้ยินกันทั้งนั้นแหละ หลวงพ่อเจ้าขาเอาไว้ลูกช้างจะกลับมาทำบุญบ่อยๆนะเจ้าค่ะสาธุ โอ๊ย
ไม่คิดจะขอบคุณกันหน่อยเลยไง
ต่างคนต่างไม่เห็น เขาเรียกว่าอุบัติเหตุร่วม
ผมไม่ได้หมายถึงเมื่อกี้ ผมหมายถึงก่อนหน้านี้
ขอบคุณ แต่ทีหลังไม่ต้อง ฉันดูแลตัวเองได้
ไม่ตรงคนในใจไม่ใช่ยังเคยฝัน เป็นเพียงคนที่ฉันต้องมาชิดไกล อยู่กันไปวันหนึ่งก็รักกัน
คุณย่า
มันเป็นจริงไม่เคยได้ ลงเอยตอนสุดท้าย
ไปทำบุญมาเป็นยังไงบ้างคะ เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยหรอกจ้ะลูกแต่ว่ามันร้อนไปหน่อย
นี่ ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ฮะ คงแกล้งสำออยเลยสิท่า
คุณแม่พูดแบบนี้แปลว่ามีนาโทรไปฟ้องมาแล้วใช่ไหมคะ
ก็ใช่เลยสิยะ เออ ไม่ใช่ค่ะ เออพอดีฉันโทรคุยกับหนูมีนพอดีอ่ะก็เลยรู้เรื่อง
น้องออนล่ะเป็นยังไงลูกเจ็บตรงไหนบ้างไหม
นิดหน่อยค่ะ แต่ตกใจมากกว่า
นั่นไงสำออยอย่างที่ฉันบอกจริงด้วย
สำออยก็สำออยค่ะ แต่ถ้าทำแล้วโดนคุณเอกกอดเนี่ยก็คุ้มนะคะ น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อน สำออยบ่อยๆคุณเอกจะได้ใจอ่อน ยอมนอนร่วมเตียงกับออนสักที
นางออนโอ้ยเหนือบุญพอเถอะนะกลับมาถึงเหนื่อยๆเสียงดังเอะอะโวยวายอยู่ได้ โอ้ย ไปหนูออนพาย่าขึ้นไปพักข้างบนเถอะ
โอเคค่ะ
รำคาญคนแถวนี้
ระวังค่ะ
เฮ้ย อีนางมันยาร้อยเล่มเกวียน อีนี่มันแสบจริงๆ
ยังไม่ชินอีกเหรอคุณ
จะด่าอะไรก็ด่ามา ฉันรออยู่
ร้อนตัวจังเลย ผมแค่จะบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยคุณไม่ต้องแต่งตัวเลียนแบบมีนเขาอีก
จริงๆ ฉันก็ไม่อยากแต่งหรอก ถ้าคุณย่าไม่บังคับอะ
คุณแต่งแบบที่คุณแต่งอ่ะมันดีแล้ว
ทำไม ชอบสไตล์ฉันละสิ
โอ้โห หลงตัวเองมาก คือผมจะบอกว่าต่อให้คุณแต่งเลียนแบบมีนแค่ไหนคุณก็สวยสู้มีนเขาไม่ได้อย่าหาทำ
ไม่ต้อง
คุณเอกเนี่ยโชคดีจริงๆเลยนะครับ
ใจ
ที่ได้แต่งงานกับคนจิตใจดีอย่างคุณออนนะครับ
อะไรของแกไว้เม้ง
คือมียายเนี่ยมาขายผักสวนครัวที่โรงครับ เม้งบอกว่าโรงเราเนี่ยไม่รับซื้อของแบบนั้นครับ แต่คุณออนนี่ครับเหมาหมดเลยครับ แถมให้เงินไปอีก สองพัน บาท ทั้งที่ผักนั้นน่ะราคาไม่กี่บาทเองครับ
มันเป็นจริงไม่เคยได้ ลงเอยตอนสุดท้ายคงต้องแยกกัน
ปล่อยมันเดี๋ยวนี้นะ
จนเวลามันทำอะไรกับใจ
เอกก็รู้ว่าคุณย่าเกลียดมีน ไม่ว่ามีนจะทำอะไรมีนก็ผิดไปหมด แต่สิ่งที่มีนเสียใจที่สุด คือเอกไม่เชื่อสิ่งที่มีนพูด มีนก็มีหัวจิตหัวใจเหมือนกันนะคะเอก ถ้าเอกไม่คิดจะปกป้องมีน ไม่คิดจะสู้เพื่อความรักของเรา เราสองคนคงไม่มีอนาคตร่วมกันหรอกค่ะเอก
ยิ่งกว่าแค่คนทั่วๆไป ไม่รู้สึก ว่ารักทลายตอนไหน รู้ก็วันที่ใจทั้งใจมีแต่เธอ คำว่ารักแท้ที่ใจฉันไขว่คว้าอยู่ใกล้แค่ตามาเสมอ ฉันโชคดีที่รู้ตัวเองว่ารักเธอ วันที่ไม่สายเกินไป ไม่ต้องคนในใจไม่ใช่ยังเคยฝัน แต่เธอกำลังเปลี่ยนโลกของฉันทั้งใบ อยากกุมมือเธอไปทุกหนทาง แค่เพียงมีเธอข้างๆกายให้พรุ่งนี้ยากเย็นเท่าไรไม่รู้สึก ว่ารักทลายตอนไหน รู้ก็วันที่ใจทั้งใจมีแต่เธอ คำว่ารักเธอ